ทันสมัยมากขึ้น
อ่ะ ทันสมัยมากขึ้น
แล้วก็แบบได้รับความสดใสจากพวกเราทั้ง
อืม
27 คน 27นะพี่
27
27 ครับ 27 27 ครับ
เยอะมาก ก็จะเห็นความป่วนของพวกเรา
ใช่
ในจอ
ทุกวันนี้ก็ป่วนครับ ผมว่า มันมีกลิ่นอายเก่าๆอยู่แล้วครับแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ทุกคนหายคิดถึงแน่นอน ผม คิดว่าเราทำถึงไหม ก็ต้องรอชมเอานะคะ
สวัสดีครับ ผมปองภพสำราญชัยกรครับ ชื่อเล่นชื่อภพครับ รับบทเป็นพีทครับ
สวัสดีครับ ผมกิตกิจงามไทยกิจจาครับ รับบทเป็นเอิญครับ
สวัสดีครับผมแอลม่อน-ภูมิสุวรรณ สุวรรณสถิตย์ครับรับบทเป็นปุณครับ
สวัสดีครับ โปรเกรส-ภาสวิชญ์ครับ ธรรมสังคีติ รับบทเป็นโน่ครับ
สวัสดีครับสกายครับพสิทธิ์อรุณรัตนากุลครับรับบทเป็นมาวินครับ
สวัสดีครับ เชนครับราชพงศ์ภูมิทรัพย์มณีรับบทเป็นเตอร์ครับ
สวัสดีครับเจนเจครับที่พร้อมสุนทรธิโสภาครับรับบทเป็นโอมครับ
สวัสดีครับโตโต้ครับโตโต้ไทยวัฒน์เสรีวิริยกุลครับรับบทเป็นมิกครับ
สวัสดีครับวชิรวิทย์วิริยกุลครับ รับบทเป็นฟี่นะครับ
อ่า
หนูเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ไหม
จริง ๆ ผมเคยนะครับ แต่ว่าแบบก็คือแบบเหมือนทำการบ้านย้อนย้อนไปดูเฉยๆครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอ่านนิยาย ครับผม
แต่รู้ใช่ไหมว่าตอนนั้นคือแบบเฮ้ยมันเป็นซีรีส์ที่ดังมาก
อ๋อทราบครับทราบครับ
ต้องมาเล่นแล้วยังไงคะ
ก็รู้สึกตอนแรกก็กดดันตัวเองว่าแบบตัวเองจะเล่นได้ไหมจะทำได้หรือเปล่า ทำได้ไหม <laughs> ก็ทำตัวเองแบบปิดกล้องมาก็ทำได้ครับ
อ่า
ใช่
โหจริงๆผมเคยได้ยินนะครับเกี่ยวกับ Love Sick แต่ว่าแบบว่ายัง ยอมรับว่าก่อนหน้าที่จะได้รับบทก็ยังไม่เคยดู แต่ว่าพอได้รู้ว่าต้องมาเล่นเรื่องนี้ ผมก็ทำการบ้านด้วยการแบบอ่านนิยาย หรือแบบกลับไปดูซีรีส์หรือว่า ดู ทุกๆอย่างเลยครับเกี่ยวกับ Love Sick
อืม
พอเราต้องมาคู่กันแล้วเราจะต้องทำความรู้จักกันยังไงบ้าง
ทำความรู้จักกันยังไงบ้าง ผมก็แบบ ตอนแรกอาจจะมีแบบอะไรที่ไม่ชอบกัน ผมก็แบบคุย คุยกันอะไร ก็แบบคุยกันอะไรเงี้ยแบบปรับความเข้าใจกันว่าเอออันนี้แบบไม่ชอบนะอะไรอย่างงี้ใช่ก็ลองแบบปรับความเข้าใจกันนะครับ
เอาว่ามีเก็บ เอาว่ามีเก็บ ไม่ชอบพอไม่เกี่ยวไม่ชอบ
ไม่ ถ้าโปรเกรสไม่มีนะครับ เพราะว่า แต่ว่า แต่เขามีอ่ะ
ไม่มันหล่อเกินผมไง
คือเราติดเรื่องนี้เลย
ใช่
แต่ว่าตอนโปรเกรสไว้ผมโปรเกรสหล่อมากเลยนะครับ จริงๆ
ถูก
มากๆตอนโปรเกรสไว้ผมอะครับหล่อมาก จริงๆจริงๆตอนผมสั้นก็ออกไปทางน่ารักมาก
สั้นเป็นไงบ้าง
ครับผม
เป็นอยู่สองว่า
คู่สองคือคู่ไหนลูก
ฝั่งไหน
คู่สองเปอร์มาวินไหม
เปอร์มาวินครับ
คู่ไหน
ไม่เขาไม่ได้เป็นคู่กันค่ะแต่ว่าเขาชอบโน่ค่ะคนนี้
มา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 
ฮะ
ใครชอบ
น้องกิตน้อง
เอาคิดก่อนไม่คิดก่อน ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
อย่าเตะสายเขา
สวัสดีครับ
ถามว่าอะไรคุณแม่
เป็นยังไงบ้างเราต้องมาเป็นคนที่ชอบเขาใช่ไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ก็สนุกดีครับ ถือว่าพบอะไรแปลกใหม่ เป็นประสบการณ์ในการทำงานเลยวันนี้ครับ ในเรื่อง Love Sick ครับผม
เราเคยได้ดูมาก่อนไหมครับเรารู้ว่าจะต้องมาเล่น
เคยผ่านถ้าเรื่องการทำการบ้านอะไรพวกนี้ก็เคยมาบ้างครับ แต่ถ้าแบบเคยดูตอนเด็กไหมอาจจะยังไม่เคยเลยวันนี้ครับ
การแสดงเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่แบบเหมือนตัวผมไม่เคยเจอมาก่อนอะไรประมาณนี้ครับ
ครั้งแรกหรือเปล่าที่เราเล่นวาย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในการออกกองเล่นหนังอะไรพวกนี้ซีรีส์เลยครับ
น้องโฮปน้องโฮป
เขาบอกเขาไม่บอกทำไมอ่ะ เรื่องที่ประกาศรู้
สวัสดีครับ
ชีวิตจริงเขาเป็นหมอ
นี่ไงสัตวะเป็นยังไงบ้างกับบทบาทที่เราได้รับลูกมองกลาง
ก็ตัวบทบาทพีทเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายนิสัยผมอยู่แล้ว พีทก็เป็นเพื่อนของเอิญเป็นรองประธานเชียร์ครับ ก็จะคอย support เพื่อนเอิญเอิญอยู่ไหนพีทก็อยู่ด้วยครับ
อันนี้เป็นการแสดงครั้งแรกของเราเลยไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นการแสดงครั้งแรกเลยครับ
มันต้องมีปรับตัวยังไงบ้างหรือเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวก็เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับ จะมีการเวิร์กช็อปเรื่อยๆอยู่ แล้วก็จะมีการที่ปรับตัวในเรื่องของการเข้ากองครับ ด้วยความที่ผมยังไม่เคยมีประสบการณ์ครับ ก็เลยต้องค่อยๆเก็บประสบการณ์เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
พอดูจบไอ้พอถ่ายจบแล้วได้ดูรู้สึกยังไงบ้างเห็นเราในจอได้ดูอย่าง
ยังครับผมจะเห็นเป็นตัว Special Episode ที่เห็นครั้งที่แล้วครับเนื่องจากว่าตัว Special Episode ครั้งที่แล้วเป็นตัวการเวิร์กช็อปก็รู้สึกว่าเห็นจุดที่ตัวเองอยาก improve ครับ ก็คิดว่าอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็วันนี้ก็ลุ้นที่จะได้มาดู episode 1ด้วยกันกับทุกคนครับผม
อ่ะถัดไปคนต่อไป
คนไหนที่ยังไม่ได้พูดขึ้นมาเลยเนี่ย
ไปเป็นคู่เป็นคู่เนี่ยสกายมาแล้วน่ารักมากสกายกับเชน
แล้ว
คนนี้เป็นคู่กับสกายกับเชน
จะแนะนำแต่น้องหรือแนะนำรับบทอะไรครับลูกรอบหนึ่ง
ครับ ชื่อสกายนะครับ รับบทเป็นมาวินครับ
ครับ ชื่อเชนครับ รับบทเป็นเปอร์ครับผม
เราสองคนได้ดูเวอร์ชันเก่าไหมครับมองกลางดู
ก็
ก็ตอนแรกยังไม่ได้ดูอะครับ แต่พอแบบรู้ว่าต้องมาเล่นเรื่องนี้ก็เลยต้องย้อนกลับไปดูแล้วก็อ่านนิยายครับ
ก็เหมือนสกายเลยครับ ก็ถ้าถามว่าตอนเด็กได้ดูไหมไม่ได้ดูครับ แต่ว่า พอได้รู้ว่าเล่นบทเป็นใครก็ย้อนกลับมาดูครับ
อันนี้คือเราต้องเล่นคู่กันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เราต้องปรับยังไงบ้างพอรู้ต้องคู่กัน
ตอนแรกผม
เกลียดกันมาไม่เกลียดกันใช่ไหม
อ้าว
ไม่เกลียดกัน
ไม่เกลียดครับ
ไม่เกลียดกัน เป็นไงบ้าง
ตอนแรกก็ไม่รู้ครับว่าจะได้เล่นคู่ของคู่กับเชน เพราะว่าเขายังไม่ได้บอกอะไรเลย แต่พอได้มาเล่นด้วยกันก็รู้สึกว่า อาจจะปรับตัวยากหน่อย เพราะว่าอยู่กันคนละเรียนคนละโรงเรียนแล้วก็ไม่เคยรู้จักกัน แต่พอได้มาคุยกันปรับความเข้าใจรู้จักกันก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยครับ
เป็นไงบ้างต้องมาคู่เขา
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้จักเลยครับแบบไม่มีแบบคนที่สนิทใกล้ๆตัวแบบสนิทต่อๆไม่มีเลยครับ ก็ ปรับตัวก็พูดคุยกันว่าแบบ ว่าเราเล่นคู่กันอาจจะต้องทำการบ้านเพิ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คู่ต่อไปลูกคนไหน
คนเลยค่ะคุณแม่อันนี้เป็นรักสามเศร้า
โอ้ย
สามเลยเหรอลูก
แนะนำตัว character เป็นอะไรแล้วความสัมพันธ์เราสามคนเป็นยังไงเริ่มจากไหนก่อน
อันนี้ก็ได้ สวัสดีครับ ผม NJ นะครับ รับบทเป็นโอมครับผม
สวัสดีครับโตโต้ครับรับบทเป็นมิกครับ
สวัสดีครับโฟกครับรับบทเป็นฟี่
ของเรามันยังไงสามคน
สามคนน่าจะรักสามเศร้าครับ
ใครสวยสุดใครสวยสุด
ใครสวยสุด
เขาแย่งใคร
ใครเป็นตัว
โตโต้สวยสุดครับ
เป็นตัวต้นเรื่องเหรอลูก
ใช่ครับตัวต้นเรื่องเลย
แล้วเราบาดหมางกันยังไง
บาดหมางน่าจะไม่ถึงขั้นบาดหมาง แต่ก็ คือตอน จะเรียกว่ายังไงเดียก็แบบว่า ตอนแรกเขาก็อยู่ด้วยกันดีๆ ใช่ ตอนแรกผมแค่อยากให้น้องมาเจอความรักดีๆเฉย แต่แบบว่า พอแบบว่าดูไปดูมาผมว่าเจอผมน่าจะดีกว่า
เรามีอะไรเสริม เขาดีกว่าเรามีอะไรเสริม
ก็น้องเขาน่ารักอะครับ แล้วด้วยความเป็นประธานนักเรียนอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะจีบๆหน่อยในโรงเรียน และตัวละครโอมก็เป็นเพื่อนของผม เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน เขาก็ต้องช่วยผมจีบน้องอะไรอย่างเงี้ย
พี่โอมก็พยายามจะผลักผมให้ไปจีบพี่ฟี่
เราต้องเป็นไงเราสวยสุดตรงนี้เขาแย่งเรา
ก็
พูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจใครว่าเราไปแก เพื่อนแย่งเรารู้สึกยังไงบ้าง
เขินอายครับ
เคยมีในชีวิตจริงมันเคยมีบรรยากาศดีไหมว่ามีคนมาแอบชอบเราเยอะๆอย่างเงี้ย
ไม่เคยครับ
แล้วพอตอนในซีรีส์มันเป็นคนมาชอบเราเยอะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกแปลกครับ เพราะว่า ตรงกันข้ามกับชีวิตจริงเลยครับ
ทำไมชีวิตจริงมันดราม่าขนาดนี้เศร้าเลย มันยังไง
มันไม่ได้มีคนชอบเยอะ
โอ้โหลูก มีดีมากเลย แล้วเมื่อกี้เขาเกทับมาเราถ้าเราต้องเลือกเราจะเลือกใคร
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
นั่นน่ะสิ
ไม่ไงแล้วไม่ก็หรือว่าเป็นสเปคยังไงเป็นสเปคยังไงที่เราชอบในตัวละครเรา
ก็พูดน้อยๆแล้วกันครับ
กันนี่ละกันนี่ละกันมานี่ละ
สรุปคือสองคนก็ไม่เข้ารอบ
มีคำถามจากทางบ้านเขาบอกน้องโป๊กเก่งมาก
ผมเหรอ
เหมือนหมูเด้งน้องลองได้ไหมเราลองดิลองดิ
เต้นเหรอเต้นแบบหมูเด้งเหรอ
เต้นเก่งเต้นเก่งมาก
หมูเด้งเต้นไงครับ
หมูเด้งเป็นยังไง
อะไรเด้ง
เบาๆครับเบาๆ
เบาจัง
เรียบร้อยครับเป็นประธานนักเรียนต้อง keep look หน่อย
ไม่ธรรมดา
อย่างว่าแหละเนาะเด็กเด็กชมรมดนตรีมันจะไปสู้ประธานนักเรียนได้ไงอ่ะ
ลูกเมื่อกี้แม่
เป็นไงพอเราถูกเขาแย่งขนาดนี้
คนกลางรู้สึกยังไงตอนนี้
ก็
คนกลางรู้สึกยังไง
เขาขิงมันแย่งเราแล้วนะ
พูดไม่ถูกเลยครับ
รู้สึกสวยรู้สึกสวย
ไปลุ้นในซีรีส์ใช่ไหมไปลุ้นในซีรีส์ใช่ไหม
ครับผม
แต่ผมไม่พูดแล้วนะ เพราะว่าน้องบอกว่าชอบคนพูดน้อย ข้างหลังขึ้นมาเลย
Love Scene
Scene
อ่ะเราเล่าเลยไหม
เอาแบบ
Love Scene
ถ้าใน teaser ก็มีแบบหน้าใกล้กันนิดนึงขนาดนี้
สาววายคืออ่ะแล้วเราคาดหวังยังไงบ้าง EP 1กระแสตอบรับ
EP 1ก็
คาดหวังแค่อยากให้ทุกๆคนที่แบบติดตามชอบ อยากให้แบบว่า อยากให้ไม่ผิดหวังกัน แล้วก็อยากให้แบบเป็น Love Sick ในเวอร์ชั่นแบบที่พี่ๆอยากให้เป็นครับ
อยากให้ทุกคน joy กับมันดีกว่า
ใช่
ใช่ครับ
นี่นอกจากนักข่าวจะเป็นสาววายแต่ว่าในแก๊งมีเป็นสาววายด้วยใช่ไหมคะใครมายกมือเดี๋ยวนี้เลยสารภาพ
โตโต้หรือเปล่า
หนุ่มวายหนุ่มวายหนุ่มวาย
อ๋อ
โตโต้
ไหนเล่าหน่อยสิลูก
แล้วก็จิ้นใครลูก
เออนี่ใคร
โตโต้จิ้นใครโตโต้จิ้นใคร
พี่เอิญโน่ครับ
อะโอ้ล่วงเลย เอินโน่ปุ๊บล่วงเลย
ใครนะ
เขาบอกว่าเอินโน่
โน่
ทำไมไม่สลับ
มีเริ่มเหี่ยวลูก
ทำไมอ่ะทำไมเราเชียร์คู่นี้ล่ะลูก
มันฟินดีใช่ไหม
ผมดูแลวเขินนะครับ
รอเขาตอบกันลูก
เราหึงเหรอเราหวงเหรอ
สกายบอกว่ารอติดตามครับ
<laughs>
ฝาก
อ่ะม่อน ก็ขอฝากนะครับ LoveSick 2024 นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคน แล้วก็สามารถดู EP แรกได้ทางช่อง 9 MPOT HD กด 30 ครับ แล้วก็
เวลา
เวลา 5 ทุ่มครับ
ทุกวันอาทิตย์ครับ
สามารถดูย้อนหลังได้ที่
ช่อง YouTube Tier 5 1ครับ แล้วก็แบบ uncut ก็เป็นที่ไอฉีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ